สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เอาละครับผมตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้จับเจ้ามังกรอสูรแห่งป่าเวทมนต์ อ่า อี พี ที่แล้วใครดูมั่ง มันจะมีจังหวะที่ลุงพีนะครับผมหากระสุนไม่เจอ <laughs> แต่ว่าตอนตัดคลิปอะเจอเฉยเลย กระสุนที่เราต้องใช้อ่ะ มันจะต้องใช้เป็นกระสุนเวทมนต์ใช่ไหม ก็คือตัวเนี้ยเนี่ย เราก็ไปศึกษามาแล้ว ปืนธรรมดาน่ะ มันจะใช้กับกระสุนอันนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องอัปเกรดปืนก่อน ซึ่งต้องเอาปืนอ่ะ ไปลงคาถาก่อนเว้ย มันมีอย่างนี้อีกเกมนี้มันซับซ้อนมากเลยนะ อ่า อยู่ไหนวะ นี่ไงตัวนี้ ตัวนี้ Firearm Work Table นะฮะ เออ มา ตัวนี้จะ craft ใน Workbench ธรรมดา ตัวนี้เลยครับผม craft มาเลย อ่า จัดมาฮะ เอาตรงนี้แล้วกัน ว่างอยู่นะครับ อ่า ไปเลยฮะ พี่บอกไปยังว่าอันเนี้ย ไม่ใช่กอบลินจริงๆนะครับ มันคือโต๊ะของอีเวนต์เว้ย เมื่ออัปเดตล่าสุดอ่ะ เขาได้อัปเดตชุดใหม่มานะครับ คือต้อนรับเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์อ่ะ เออ นี่ ขนมไหว้พระจันทร์ตัวนี้นะครับ ที่เราไปฆ่ากอบลินได้มา ฆ่ากระต่ายได้มา แล้วก็ฆ่าหมีหิมะอ่ะ ไอแบร์ถึงจะได้ตัวนี้มานะครับ แล้วเอามา craft เป็นชุดพวกนี้นะฮะ เออ ก็ดีนะ เกมนี้เขาอัปเดตบ่อยอยู่นะครับ เขาไม่ทิ้งอ่ะ เออ ดีว่ะ ชอบชอบ เอาละมาว่าถึงเรื่องการอัปเดตปืนนะครับ เราต้องเปิดโต๊ะขึ้นมาแล้วก็เอาปืนใส่เข้าไปตรงช่องนี้ เออ แล้วก็ใส่ของไปตามนี้นะครับผม คือหินเวทมนต์ต่างๆ ใช้เป็นตัว dark ใช้เป็นตัว water แล้วก็เป็นตัวไฟ มีไฟอยู่ ใส่ไปครับผม มันใช้ยี่สิบสอง พี่ว่าพี่มีครบนะ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยทิ้งหรอกของพวกนี้ ตรงนี้ไง อันนี้เป็น เป็น dark นะครับ dark มีหกเองเหรอ อันนี้เป็น water อันนี้เป็นไฟ อืม มา พี่ว่าพี่เก็บไว้หลายตู้อยู่ dark อยู่นี่อีก หกเป็นสิบสองเหรอ มันใช้เท่าไหร่นะสิบแปดเหรอ แล้วก็ไฟเนี่ยมันเลยร้อยหนึ่ง water มันร้อยหนึ่ง dark ไม่พออ่ะ dark มีอีกไหม dark dark เดินไม่ได้แล้ว ตัวหนัก มี dark ไหมครับพี่น้อง dark ไม่มีว่ะ dark ยังขาดอยู่อีกหก ตู้นี้น่าจะมีปะเดี๋ยวต้องจัดของใหม่แล้วน้อง ตู้นี้ว่างเปล่าฮะ นี่ไง นี่อีกเท่าไหร่เนี่ยหกเป็นสิบแปดพอดีเลยปะเป๊ะเกิน เอาละครับทางนั้นไป เอาละครับผมได้เวลาลงคาถานะฮะ ใส่เข้าไปใช่ปะอ่ะ ใส่ไฟไป ใส่ water ไป ปุ๊บ ประมาณนี้ปะแล้วก็ craft ตรงไหนอะ ยังไม่ครบเหรออ๋อนี่ขาดอะไรอะ water ยังไม่ใส่เหรอเอานึกว่าใส่แล้วหรือใส่ผิด เอาเป็นขึ้นแล้วนี่น้อง ขึ้นเป็นภาษาจีนนะครับ โอมเปรี้ยง ได้เหรอ ไวที่สวยขึ้นเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ นี่เอ้ยมีลายขึ้นมาเลยนะครับผม สวยงามสวยงามนะฮะ แล้วก็อยู่นี่ใช่ไหมเอาคืนมาใช่ไหม เอ้ยนี่มันมีวิ่งวิ่งด้วยนะว่ะไหนลองขึ้นมาดิ อ้าวไม่เห็นมีเวทมนต์อะไรเลย นึกว่าจะมีแบบแสงเลยวิบวับวิบวับนะครับอามะต่อมา กระสุนเราครับได้อยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเตรียมของไว้หมดแล้วแต่ว่าเราหาไม่เจอ ขาด Thunder เหรอ Thunder Magic Thunder เฮ้ยทำไมไม่ค่อยคุ้นเลยวะ Thunder Magic Stone มีไหมอะ Thunder ในนี้ไม่มีแล้วมันอยู่ตู้ไหนเยอะวะตู้ตู้ไหนวะตู้นี้ปะ เมื่อกี้นี้ที่เยอะๆอะ ไม่ใช่อีกเอา เออ Thunder นี่ไง Thunder Thunder มีอยู่สิบเอ็ดอัน ตกใจหมดว่าไม่มีเอาแค่สิบเอ็ดอันก่อนดูว่าได้เท่าไหร่ครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่มโอเคได้แล้ว หาได้เม็ดเดียวเองเหรอ ขาดอะไรอ่ะ อ๋อขาด Prime Magic Stone มีเยอะแยะครับผมไม่ต้องห่วง เอาละเราเริ่มรู้แล้วเราเริ่มเป็นแล้วเว้ยอ่า เกมนี้มันลึกลับซับซ้อนครับผมหลายอย่างสิ่งมากอ่ะ เอาละรวมแล้วเรามีอยู่ทั้งหมดเจ็ดนัดนะครับผม ได้เลยครับผมจัดไปต่อไปก็เป็นอานของ Ghost Dragon ใช่ไหม D R A ไหน นี่ปะ นี่ไม่ใช่ ตัว magic แหละ นี่ไง Ghost Dragon นะครับครับไม่ยากนี่หว่าใช้หนังใช้ขนแล้วก็ใช้เป็นเหล็กสิบสองอัน จัดไปครับ โชว์โอเค อ่าวันนี้ไม่ยากครับผมวันนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับเอาละเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงน้องเดี๋ยวไปกันเลยฮะวันนี้ไปกันเร็วนิดนึงจะได้มีเวลาไปเล่นเยอะนะครับ เฮ้ยพี่มีกระสุนไอ้นี่นี่หว่าเดาว่าไอ้กระสุนพวกเนี้ยก็น่าจะใช้กับปืนนี้ด้วยเช่นกันใช่ไหมลองดูดิกระสุนที่ได้มาจาก dungeon อ่ะพี่อยากรู้นะครับพวกไฟพวกไอซ์พวกกระสุนพิษเนี่ย จริงด้วยนะไงเออใช่ว่ะใช่ว่ะ เอออันนี้เป็นกระสุนพิษนะครับผม ice bullet นะครับกระสุนน้ำแข็งแล้วก็มีกระสุนไฟด้วยนะครับ fire bullet เออเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูดีกว่าเออแจมแจมฮะ เราจะไปกับตัวอะไรอะน้องวันนี้ อาเจียนเหรอเนาะ จริงก็ควรจะไปกับนกยักษ์นะแต่ว่านกยักษ์เล่นบ่อยแล้วอะ ไปกับอาเจียนนี่แหละลูกไป เอาละครับไปกันวะอ่ะอ่ะอ่ะ ฉันยังเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก ในทองที่แปะหน้าฉันยามที่เธอหลงไหล ตกลงมันอยู่ไหนกันแน่เนี่ยครับผมที่เวลาจะอยากจะจับนี่ไม่เห็นแล้วนะฮะ หรือว่าเราบินเร็วไปหรือยังไงเอ่ย ป่าเวทบนมันจะมีต้นไม้อยู่เว้ยต้นไม้คุณกู๊ดอะอยากได้ว่ะเอาไปประดับบ้านนะครับสวยดีเออ เอาเงียบจัง คืออะไรวะ จะได้มีเวลาไปเล่นช่วงท้ายเยอะๆไงมาเร็วเร็วเร็ว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปเล่นแดนหิมะนะ ยังไม่เจอเลยอ่ะ อย่าว่าแต่มังกรเลยตัวธรรมดาก็ไม่เจอนะครับ ไปไหนกันหมดเนี่ยนู่นไงเจอแล้ว ไม่ใช่เป้าหมายเราเว้ย มังกรอยู่ไหน อุ้ยมี werewolf ด้วยแต่ werewolf ไม่จับไม่ได้อะ จับได้คงจะเท่เนาะ อุ้ยข้างหน้าน้องข้างหน้าเอาละฮะผม มันใจร้ายปะวะปกติมันตีคนปะ ไม่ตีคนนี่มา เวลยี่สิบเหรอหกสิบน้องว้าว เฮ้ยเวลหกสิบจริงเหรอ แล้วเรายิงมาถึงปะวะ ไม่กล้าไปกัดอ่ะกลัวไปกัดมันทีนึงแล้วเราเราตายอ่ะ ขอดูค่าสลบหน่อยครับผม หนูอยู่นี่นะหนู เฮ้ยเอากุณเจนลงบล็อกดีกว่าวะลงบล็อกไปลูก ที่กลัวน้องตายนะครับเอาจริงๆให้หนูมีอาตายยังดีกว่า หนูมีอาตายยังแบบว่ายังเกิดใหม่ได้ในทันทีไงเฮ้ยใครวะ ไอ้นี่อีกแล้วห้าวอีกแล้วอืมไอ้ห้าวมามาดิมาสิบสองฟันเข้าสิบสองฟันเข้าสิบสองกระโดดฟันมัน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  ฟันในลูกเอ้ยมันไม่ได้ถือดาบนี่หว่าลูกเอ้า ถือดาบลูกถือดาบถือดาบมันตายแล้ว ฟันฟันฟัน ฟันเอ้ยมาดิ มาดิมามาอุ้ยอุ้ยเลือดเยอะจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้วเกือบไปแล้วกู อือลืมถือดาบนะครับผมลืมมองไงว่า damage ขึ้นเท่าไหร่ไง เอาล่ะมังกรอยู่นู่นนะครับแวบๆเห็นอยู่ เฮ้ยลืมเปลี่ยนกระสุน ใส่เป็นกระสุนตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้ตัวนี้ คาสดอะไรไม่รู้ยังไม่ส่อง นู่นไงนู่นไงนู่นไงไง ไปครับไปครับไปครับ เวลหกสิบรู้อยู่ แต่ไม่ได้ส่องอ่ะ คาสลบน่าจะเป็นหมื่นแล้วมั้ง แต่ตัวนี้ก็น่าจะทำได้หลายพันอยู่นะพี่ว่า ขึ้นที่สูงลูกขึ้นที่สูงปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนมุมมอง โอ้ไปไกลแล้วอะ กลัวไม่โดนมาเสียดายกระสุน ลองดิ ปึ๊บ ปั๊บ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย เซ็งเลยว่า มีมาแค่ไม่กี่นัดนะ เวลหกสิบเลือดหมื่นเอ้ยไม่ใช่เลือดไอ้ค่าสลบหมื่นสองนะครับ สูงอยู่นะ แต่เราน่าจะทำได้ประมาณอย่างน้อยก็สี่พันเนาะพี่ว่าต้องได้แหละ สามนัดเหรอสามนัดมันจะตีตายก่อนปะวะ ลองดู ต้องโดนแล้วเนี่ยเนี่ยโดนเต็มเนี่ยอุ้ยโดนมาโดนน้องโดน เร็ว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 อุ้ยอุ้ยยิงไปลูกสองลูกที่สองลูกที่สอง เร็ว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 เฮ้ยหลับแล้วน้องหลับแล้วมันหลับแล้ว มันหลับแล้วอุ้ยแต่เราจะตาย อุ้ยสองดอกหลับอยู่อุ้ยตกใจนึกว่ายังไม่หลับกะยิง <laughs> จะยิงเพิ่มอีกนัดนั่นนะเมื่อกี้ เอาล่ะรู้เรื่องครับผมถ้างั้นรีบใส่เลย เนื้อน่องไม่มีเนื้อธรรมดาไปลูกนะ โอเครู้เรื่องครับ โอ้ได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย หนูมีอาหนูมีอาคนเก่ง เราได้ครอบครองมังกรแล้วว้าอ่ะอ่ะอ่ะ เราก็จะเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้านะฮะ เฮ้ย นายอะยังไง อยากโดนจับเปล่า เวลสิบสี่เองไม่เอาหรอก ทำไมทำไม นายจะเอากับเราเหรอ กระโดดฟันมันโชกเอ้ย อุ้ย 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 โอ้โห พลัง พลังเจ้าแก่งกล้า เจอข้า เจอข้า เป็นไง เป็นไงดิ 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 ฟัน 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 สับ สับ สับมันให้เละ สับมันให้เป็นหมูสับไปเลย ฟัน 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 เป็นไงครับผม หลับหูหลับตาฟันแบบว่าไม่คิดอะไรนะฮะ ว้าได้เนื้อน่องมาแล้ว เจ้าเอาเนื้อน่องไหม เอาได้เฉยเลย จะให้กินเนื้อน่องกันหน่อย อ่ามาแล้วครับผม มังกร มังกร โคตรเท่แน่นอน ปึ๊บ เอาไม่ใช่นี้เหรอ เอาหยิบผิด หยิบอาณาเจนใส่ให้เฉย เลือดเก้าพันเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเลือดหมื่นกว่าไม่ใช่เหรอ อย่าบอกว่าโดน nerf นะ หรือว่าพี่มองผิด เลือดประมาณหมื่นหนึ่งนั่นแหละครับผม damage ร้อยแปดสิบนะครับ ไปลูกชาย ลูกชายลูกสาวไม่รู้ ลูกชายแหละ เพราะมันไม่มีโบ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่หัวตายถึงจะเป็นตัวเมีย คลิกขวาก็เลย นี่ โอ้โห นี่มันไฟนรกนี่วะ ลงพื้นนี่ลูก ลงพื้น ลงพื้นได้ด้วย ยังไง เอาเอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ย ตีแรงว่ะ ตีแรงว่ะ ขึ้นก่อน อุ้ย โอ้ย ตีเข้าพันสี่เฮ้ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย ตีเข้าพันสี่มันอัพเลยนะ ตีแรงไปพันสี่อ่ะ แต่เราอยากใช้ท่านี้เว้ย ว้ายพ่นไฟ ว้าโอ้โห สามร้อยรัวๆประมาณสิบที โคตรแรง เฮ้ยแต่เลือดเรายุบเยอะอยู่นะเฮ้ยถ้าตัวนี้ตายนี่เสียดายแย่เวลหกสิบผมหาไม่ได้แล้วล่ะชีวิตนี้ อุ้ยพ่นไฟใส่ไอ้หมาไป ไม่โดนว่ะ แต่ไอ้หมาตีแรงจังเลยว่ะ หมาตีเข้าตั้งสองร้อยกว่าปกติเนี่ยตีเราเข้าประมาณสักร้อยกว่าไม่ใช่เหรอสัตว์อ่ะตัวนี้ต้องโหดแน่นอน พ่นไฟมันบูดพ่นไม่ได้ว่ะ พ่นไม่ได้ว่ะพ่นไม่ออก อืม เอาละเราต้องพยายามตั้งท่าให้ดี พี่ต้องใช้ท่าพ่นไฟให้ได้ ถึงจะเท่พ่นไฟมันว้า อ้าวไม่โดนวะ เอ้าไม่โดนเฉยเอ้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 ย เอ้ยเมาส์พี่ไม่หันวะเอ้าเอ้า เมาส์เป็นอะไรวะไม่หันวะเนี่ย เอ้า เมาส์พี่ไปตรงอย่างเดียวเลยน้องโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวตายฮ่า เฮ้ยเมาส์เป็นอะไรวะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยเป็นเมาส์เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย อือหือเกือบไปแล้วน้อง เมาส์มันหันซ้ายหันขวาไม่ได้ <laughs> เลือดก็เหลือครึ่งเดียว อะไรของมันวะเนี่ยเอ้ย เอ้ยจิกมันจิกมันจิกมันอุ้ยพ่นไฟพ่นไฟเป็นไง โอ้ยเหนื่อยเลย ใจหายแวบ เออโหดอยู่แต่ค่าพลังป้องกันก็ยังน้อยว่ะ เอาละได้มาสี่สิบหกเวลนะครับ อัพ damage หนึ่งครั้งได้สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดแปด ต้องอัพเลือดดิ เออให้มันถึงหมื่นไปซะหมดเรื่องนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรไม่รู้ เอาละ damage ไปดีกว่าไป โอเค อัพ damage รัวๆไปสี่สิบเวลอะคิดดูเหอะมันจะโหดไม่โหดหืมมันจะโหดไม่โหดไหนตัวไหนอะไปไหนแล้วล่ะไอ้ยมทูตตัวน้อยอะ อืมหายไปแล้วว่ะ อุ้ยมังกรว่ะ มังกรเจอมังกรไหมเล่า หาเรื่องอีกแล้วกูหาเรื่องอีกแล้วกู ไปว้ายนี่นี่อุ้ยเอาดิเอาดิมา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 เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปอู้ใจคอไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย กัดเข้าสองพันเจ็ดนะครับ สุดยอดฮะพ่นไฟใส่มันว้าไม่โดนเลยลูกเอ้ย พ่นช้าเกิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขาพ่นแต่ไกลๆไป พ่นใส่เลยเนี่ยพ่นว้า อ้าวไม่พ่นปะ พ่นดิ มันมี cooldown แน่นอนมันต้องมี cooldown นะครับ เอาละ cooldown น่าจะได้ละถ้างั้นไปหาไอ้หมาได้ว่าเห็นหมาอยู่ตัวนึงเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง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 ไปแล้วไปแล้วโอ้โหลงไปข้างล่างว่ะ มันหนีมันหนีหรือเปล่ามันหนีหรือเปล่ามันกลัวเราหรือเปล่า หนีไม่รอดไอ้น้อง มา พ่นไฟใส่มัน ว้าเฮ้ยมันไม่โดนวะ พ่นไม่เข้าหรือยังไง มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ stamina จะหมดพี่กลัวว่า stamina ไม่หมดตรงมันพอดีแล้วจะตายเอาเนี่ย เอาเวลานั่งกระโจมตีได้นี่ว่า ซีมีอะไรไหม โอ้ยมีท่ากระพือปีกด้วยนี่ว่า กระพือปีกอยู่ลูก นี่มีปล่อยควันตดเหม็นด้วยครับ แก๊สแก๊สแก๊สตดเหม็น พลิกขวาละ ว้า ซ้ายโอ้ยังรอยังรอ สมชื่อ Ghost Dragon เลยอะ เอาล่ะเราไปเล่นกันต่อดีกว่า อยากไปเล่นแบบหิมะว่าไกลปะวะ เฮ้ยไม่ไกลนี่ว่าเอางั้นไปกันครับผม ไป map หิมะ map หิมะกันดีกว่า เอาละครับผมเห็นแล้วปราสาทนะครับ ปราสาท dungeon ไปเก็บของก่อนเลยลำดับแรกนะฮะ ลงจอดจึ๊บ เอออย่างนั้นแหละลูก เอาละครับผมเก็บของฟรีกันฮะ โชะก็ให้นี่ไงกระสุนเดี๋ยวเราครับเป็นไอ้นั่นมาเล่นบ้างดีกว่า เออเป็นลูกซองอ่ะ เอ้ยขอดูเนี่ยแป๊บนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ยนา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 ยว่าไงครับว่าไงครับมาดิมาดิเออเอ้ยเฮียจะรู้ก็จะร่วงตกใจนึกว่าจะร่วงเออหุ้ยใจคอไม่ดี ดูดิ ไหนโอ้โห นิดเดียวเอง เกือบร่วง เฮ้ยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเฮ้ยถอยหลังหน่อยลูกถอยหลังหน่อยเสียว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  เลือดเท่าไหร่วะอยากดูอยากดูขอดูเลือดก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหน้อง เลือดแสนสอง เฮ้ยตัวนี้มันเป็นบอสเหรอ อ๋อมันเป็นเอลไอ elemental โอ้โหเฮ้ย ดูค่าสลบดิ ค่าสลบเจ็ดหลักอะล้านสามอะแต่มันจับไม่ได้อยู่แล้วมั้งตัวเนี้ยเดี๋ยวสแกนดูดิ อ้าวยังไงวะคลิกขวาอ๋อคลิกขวาลืม เนี่ยมันจับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราเอานกปล่อยในนี้ได้ปะ เดี๋ยวลองดูน้อง ถ้าเราเอาอาเจนบินเข้ามาได้ปะวะ ลองลองดิลอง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 เฉย ปึ๊บเอาได้แล้วน้องได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ใส่อานไปหาเรื่องแล้วกูหาเรื่องแล้วหาเรื่องตายแล้วปึ๊บเอาละขึ้นได้แล้วน้อง หาที่เหมาะก่อนหาที่เหมาะก่อนด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นไปลูกไป ลงปึ๊บนี่มามา ลงดีๆลงดีๆ ปึ๊บอ่าลงได้แล้วน้อง อ่าค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป เฮ้ยลงไม่ได้ปะวะเนี่ยสีมันคล้ายๆกันวะ เฮ้ยใครตีลูกกูวะอย่าตีลูกผม ใครตีลูกผมอุ้ยขึ้นมาได้ไงวะอุ้ยแตกแล้ว แตกแล้ว โอ้ยแตกแล้ว อย่าทำผมครับอย่าทำผมครับมาดิมาอุ้ยกระสุนหมด เฮ้ยมันตีเราไม่ได้ว่ะ ตีเราไม่ได้ว่ะมันลงบันไดไม่ได้ว่ะเอาแจมดิแต่ว่าลูกกูตายเลยอาเจนกูตายเลย <laughs> มันใช่ตัวนี้ป่ะวะ เอ้ยใช่ใช่ใช่ตัวนี้แหละ มันตีเราไม่ได้แล้วฟันไม่ถึงป่ะวะ เฮ้ยเราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอย่าไอ้กอมบี้ อุ้ยมันตีถึงมามามาแลกกันแลกกันแลกกัน มาแลกกัน แลกกันแลกกันอุ้ย ไม่ได้ว่ะ เลือดมันยุบบ้างไหมน่ะ โอ้เลือดมันแบบแทบไม่ยุบเลยน้องทำไงดีวะ พี่ออกไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ดรอปเป็นยาเพิ่มเลือดพอดีเลยกินยาเพิ่มเลือดก่อนงั้นน่ะ กินไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกว่ะเราตายแน่นอนชุดแตกแล้วน้องยาเพิ่มเลือดโอเล็กห้านี่ว่ะไอ้ว่าเราก็อยู่ไหน กินยาเพิ่มเลือดปุ๊บโอเคเลือดเพิ่มแล้วเฮ้ยเรามีอันนี้อยู่นี่มาเออกระสุนธรรมดาเราก็มีน้องนี่ไง ใส่ใน sniper จัดไปเลยครับผมยี่สิบสองดอกได้แค่ไหนแค่นั้น ตายไม่ว่าขอได้สู้บ้างขอได้สู้มั่งมา มาสองพันห้ามา มามามา เฮ้ยเราว่าเราหาทางออกดีไหมอะ ข้างล่างมันยังมีทางออกปะวะ ที่เราลงไปดูดิ เดี๋ยวก็เจอตัวโหดนะ โอ้ยยายากว่ามียาเบื่อกระสุนมึงอะเอามีดธรรมดาก็ได้มา ธรรมดาก็ได้มา ได้อะไรวะเนี่ยดราก้อนโบนมันน่าจะเป็นกระดูกองค์กรเหรอเฮ้ยแต่ประเด็นคือ ถ้าเราตายนี้เราจะเก็บของไม่ได้นะเว้ย ที่พี่ไปดูในไอ้นั่นมาใน YouTube มามันจะมีกับดักด้วยนะแถวเนี้ยนะ เปิดได้ปะเนี่ย เปิดเข้าไปทำไมวะ เอ้ยไม่เอาโว้ยไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับปิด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะออกยังไงวะเนี่ยอุ้ยเราหิวเราหิว ถ้าตายของหายหมดนะเว้ย ไม่น่าห้าวเลยกู อยากก็ไม่อยากก็ไม่อยากถอยหลังฟัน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 เออมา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  ไม่เอาไม่เอาอันนี้เรามีแล้วถ้าเราไม่เปิดประตูเราก็ไม่เจอทางออกปะวะ อืม ลองเดินวนไปก่อนครับลองเดินวนไปก่อน มามาดิมามามา ให้อะไรเราอะให้แต่ไอ้นี่แหละจะเอาไปทำไมนักหนาอีเตอร์อะเฮ้ยไอ้นี่ตัวหนึ่งมามามา แล้วน้ำแข็งอะไรมันแบบ อืมบางตาจังเลยวะ เฮ้ยมีทางขึ้นไปข้างบนอยู่น้อง แต่ประเด็นคือเราจะขึ้นไปยังไงให้พ้นพวกมันวะ อะไรวะเนี่ยน้ำแข็งอะไรวะเนี่ย เอ้า ดาบพังด้วยเอ้างานงอกดาบพัง อุ้ยเหี้ยอะไรวะตกใจเลยอะไรวะเนี่ย เอ้ยมีกระสุนมีอาวุธอะไรบ้างวะเนี่ย เหมือนจะมีดาบติดตัวอยู่เออนี่ไง แจ่มครับผมได้ดาบมา เรามีติดตัวอยู่แล้ว อุ้ยมันคืออะไรวะ ต้องฟันทิ้งเหรอ ฟันทิ้งก็ไม่ได้เอามันเข้าเราวะ กระโดดข้ามนี่กระโดดข้าม กระโดดข้ามได้อยู่ แล้วเราจะไปไงต่อน้องเอ้ยมันอุ้ยอย่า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 อุ้ยสามร้อยเองเหรอ มึงดาบนี่ฟันเข้าสามร้อยเองอะ พี่ว่ายังไงพี่ก็ตายว่ะ อันนี้ยาเพิ่ม stamina น้อง มันไม่ได้ช่วยอะเนี่ยออกจากที่นี่ได้ยังไงอะ ฮะ มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ทำไงดีวะ ในห้องนี้ก็มีตัวโหดอยู่นี่ว่ะมีไอ้หมาอยู่ว่ะ เราจะสู้ไอ้หมาได้ปะวะฟันเข้าทีละสามร้อยจะสู้ได้ไงอะหมามันอาจจะออกจากห้องไม่ได้ก็ได้นะลองดิ เฮ้ยมีกอมบี้นี่หว่านึกว่าหมา ในห้องนี้อาจจะมีทางออกเว้ย มาไอ้กอมบี้กอมบี้มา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  เดาว่าหมามันน่าจะออกจากห้องไม่ได้ไงคิดว่าเปิดประตูมาเจอหมาไง อย่าเพิ่ม stamina ไม่ได้ช่วยอะไรนะเนี่ยมาดิกอมบี้มามามา ได้อะไรไม่รู้ไม่เอาเว้ยหนักตัว ขอให้มีทางออกไปข้างนอกหน่อยดิอุ๊ย หมามาแล้วว่ะ หมาว่าหมาว่ะแต่มันไม่น่าจะออกมาได้หรอก ใช่ไหม เดาไว้อย่างนั้นนะ อันนี้น่าจะเป็นชั้นล่างว่ะน้อง เราจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไง หรือว่าพี่ยอมตายวะ มาแล้ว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 มาดิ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 ออกมาไม่ได้หรอกเว้ยวายวายวายออกไม่ได้วายวายวายมาดิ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  ควาหมากูน่าจะได้วุฒิดีๆนะ มาดิหมาเลือดห้าพันอุ้ยบวกกันดิบวกกันไม่ได้ว่ะเลือดห้าพันบวกไม่ได้งั้นปืนเลย ปืนเลยมาตูมไปดิพันเจ็ดพันเจ็ดมา มาพันเจ็ดเหลือสองพันแปดมาดิมาโอ้ใส่หัวไปดิใส่หัวไปดิ มามา มาดิครับมามาตายไปดิตายไปดิ เออให้มันรู้มั่ง ฆ่าผมมาฆ่าได้แต่ฆ่าไม่ง่ายนะบอกเลย แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้เฮ้ยเราได้นี่มากางเกง เรามีบางอย่างแตกอยู่อะไรแตกวะเสื้อแตกว่ะแต่ได้กางเกงมาบ้าไปแล้วอ๋อนี่ไงเรามีชุดกันหนาวอยู่เอ้ยมีเสื้อกันหนาวอยู่กับตัวอยู่เออแจม ถ้าเราจะยอมไปบวกตัวนั้นเลยได้ปะวะ ไหวปะวะ เลือดเป็นแสนจะบวกไหวได้ไงวะ มาดิมาไม่ถึงอะมาไม่ถึงอ่ามาไม่ได้นี่ว่ะ เราตีมันได้ปะวะเนี่ย อุ้ยฟันฟรีไม่ได้ว่ะ มาดิมาดิมามามาดิมามาดิมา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  ฟันเข้าทีละสี่ร้อยไม่ได้ว่ะกระสุนเรามีกี่นัดวะ อืม กระสุนเรามีสิบห้านัดนะครับ นัดละเท่าไหร่วะลองดินัดละสองพันก็แค่สองหมื่นป่ะวะ เอาละไหนๆก็จะตายแล้วขอเต็มที่หน่อย ใส่หัวไปสองพันห้า สิบนัดก็สองหมื่นห้า ลองดูครับมา เลือดมันเป็นแสนอยู่ใช่ไหม ใส่ไปครับตัวยาว ที่เหลือก็ต้องเป็นดาบเพราะเราไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว เอาละครับเหลือสิบนัดยิงไปยาวๆมา เดี๋ยวนะเราวางบล็อกได้ป่าวว่าอยากลองวะเราวางบล็อกได้นี่หว่า แย่มดีวางบล็อกแม่งเลย แต่มันก็มาไม่ได้อยู่แล้วปะพี่ต้องการให้มันตีเราไม่โดนอ่ะ ถ้าเราวางบล็อกได้อย่างนี้เราก็มีโอกาสขึ้นไปหามังกรได้อยู่ อุ้ยมันตีถึงเราว่ะ แม่ง skill มันโคตรไกลเลยอะ อยากจะยืนฟันฟรีมันฟันไม่ได้อ่ะ มาสองพันห้ายิงไปก่อนยิงไปก่อน ถนอมเลือดถนอมเนื้อไว้นะครับ แล้วเราก็ต้องรอไปฟันมันแล้วก็วิ่งหนีมารอให้เลือดรีเว้ย แล้วก็ไปฟันใหม่เราอาจจะมีโอกาสรอด เอาดีครับมา เอาละครับทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูมีอาด้วยนะครับ เหลือสองนัดน้อง มาสองนัด อีกนัดหนึ่งนัดท้าย หมดโว้ยหมดเอาละกระสุนหมดแล้ว ดูเรื่อยๆไปเหลือเท่าไหร่เหลือแปดหมื่นว่ะโอ้โหจะสู้ไงไหววะแปดหมื่น เราไม่มีอาวุธอะไรเลยอะ Ice Bullet ก็ได้มะ Ice Bullet พิษ bullet อยากรู้เหมือนกันมะ มีอะไรใส่ไปให้หมดครับสี่นัด อืมสองพันห้าเหมือนกันนี่ว่าเอ้ยได้นี่ว่า เอาเป็นกระสุนน้ำแข็งมาจัดไป สี่ดอกก็ได้หมื่นหนึ่งเว้ย จัดไปจัดไป จัดไปจัดไปหมดแล้วกระสุนเอาละ อะไรอีกกระสุนพิษอีกสิบเอ็ดนัดจัดไปครับ มา มามามาเลือดมึงออกแล้วนะ เฮ้ยโอ้ยได้ครั้งครั้งสองนี่ว่าเฮ้ยแจ่มว่าแจ่มว่าเฮ้ยน้องได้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  กระสุนพิษทำงานดีเฮ้ยโคตรดีโคตรดีโคตรดี เอาละเหลือห้าหมื่นมีลุ้นมาน้อง เอาละพิษหมดแล้วยิงต่อครับผม อิงต้องยิงแล้วก็ดูผลงานก่อนครับนี่นี่ดูดิ ดูดิดูดิ ทีละฟันสองห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปด แปดครั้งเหรอแปดครั้งก็หมื่นหนึ่งดิ แจ่มดิแจ่มดิ อะไรไม่โดนไอ้น้องไม่โดนไอ้น้องไม่โดนมา มามีโอกาสชนะว่า เฮ้ยเหลือสามหมื่น โอเคแจ่มว่ะได้อยู่น้องได้อยู่ เฮ้ยพี่ทำได้ว่ะน้อง วู้ฮู้ วันนี้มาลง dungeon หรือมาจับมังกรมาเนี่ยหืมมาจับลง dungeon หรือมาจับมังกรมา ผมมีอาชนะว่ะ เอาละเอาละทรมานละสิ ทรมานละสิวะอ่ะอ่ะคงทรมานมากสินะคงทรมานมากสินะ ฮะ ขอส่องอีกหน่อยดิ ตายแล้วน้องตายแล้วปะเฮ้ยยังไม่ตายนี่ว่า เหลือหมื่นเดียวว่ะเฮ้ย หนูมีอาจัดไป ขอโทษนะเธอ คุณโดราเอมอนใช่ไหมเออโดราเอมอนตัวใหญ่ใช่ไหม เรียบร้อยตายเด้ตายเด้ ตายเด้น้อง เรียบร้อยครับวู้ฮู้เฮ้ยชนะเฉย กูได้อะไรวันนี้ รับของดีกว่านี้ไม่ได้ไง กูได้อะไรมาก็ไม่รู้น้อง เซ็งมากเฮ้ยมีหมีอีกตัวนึงว่ะจัดหมีไปดิทางนั้นอะ ไอหมีตายซะไอหมีไอหมีตายซะมาดิมาดิมาดิเลือดไหลเลือดไหลอุ้ยเลือดไหลเลือดไหล เลือดไหลเอาหมีมาได้ เฮ้ยเลือดมันเยอะนี่ว่ะเลือดมันเยอะนี่ว่ะดาบเลยดาบเลยโชะก็ให้ฮะนี่นี่ นี่มา เออได้กางเกงมาแล้ว โอเคแจ่มครับผมไม่ต้องคราฟนะครับชุดพวกนี้ เนื้อมาดิ หิวข้าวครับหิวข้าวหนูมีอาหิวข้าว ได้วะน้องได้วะได้วะอันนี้สวยดีอะวางที่บ้านไปวางที่บ้านได้เอาละได้มาแล้วหนึ่งอัน เปิดประตูได้ปะวะน่าจะเปิดได้ไม่ใช่เหรอ เปิดได้เปิดได้เปิดได้เอาละได้ออกมาแล้วน้องได้ออกมาแล้ว มามามึงจะเอามึงจะเอาเหรอมามากูช่วยกันช่วยกันลูกช่วยกัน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 มามา มาดิมามึงมามึงมามึงจะเอากูลูกกูเหรอมามึงผ่านกูไปก่อนผ่านกูไปก่อนกูก็ไม่ยอมเหมือนกันมามาเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเลือดหกพันมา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  เอ้ยช่วยกันสู้ลูกช่วยกันสู้ขึ้นปุ๊บโอ้โหรอดแล้วเว้ยน้อง วู้ฮู้ ทำได้ไงวะเนี่ย สุดยอดเลย เอาเราไปเก็บของก่อนวะเก็บของก่อนเสียดายของนะครับขี้งกอยู่แล้ว เฮ้ยหมีนี่หว่าไม่เอาแล้วทั้งนั้น คงไม่ drop อะไรดีตั้งหนาหรอก โอเครู้เรื่องครับผมว้าว เฮ้ยนกยักษ์นกยักษ์โหดนะนกยักษ์ก็อย่าไปทำเป็นเล่นไปนะฮะพ่นไฟใส่มันลูกว้าเรียบร้อยไปเด้เรียบร้อยไปเด้ ว้าอ่ะอ่ะสไปโนไปไหนวะ มานายโดนแล้วนายโดนแล้ว พ่นไฟว้า ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยโหดแล้วเราโหดแล้วเรามาไม่ตายได้ยังไง ตัวอะไรวะน่ะมาช่วยเล่นด้วยเล่นด้วยพ่นไฟว้าไม่ได้พ่นไฟไม่ได้ติด cooldown ติด cooldown ก็จิกแม่งเลยนั้น วู้ฮู้ เอาละครับทุกคนเราได้มาแล้วนะฮะมังกรอสูรนะครับโคตรเท่อะแถมมาลง dungeon แบบชนะฟุกเลยนะ <laughs> เอาละครับผมแล้วติดตาม อี พี หน้านะฮะเดี๋ยวเราไปจับสไปโนกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับพ่นไฟลูกพ่นไฟว้า โคตรเท่